ข้อ 8 ครับ บอกว่าธาตุ X มีสมบัติเป็นโลหะ อยู่คาบเดียวนะครับ กับธาตุที่มีเลขอะตอมเท่ากับ 32 ครับ 32 ครับ ตรงนี้เนี่ยมันสามารถบอกถึงจำนวนอิเล็กตรอนได้ใช่ไหมเลขอะตอมนะครับก็คือบอกจำนวนอิเล็กตรอนได้นะ ในเมื่อมันมีอิเล็กตรอนนะครับ32 ตัวเราลองมาดูครับว่ามันจัดเรียงอิเล็กตรอนยังไงครับ เรียงนะครับได้เป็น 2 8 18 แล้วก็ 4 ครับ ในเมื่อมี 4 ช่องแบบนี้นะครับ แสดงว่านี้อยู่คาบที่ 4 ครับโอเคนะครับ อันนี้อยู่คาบ 4 นะ อยู่คาบ 4 ครับ ตรงนี้ก็สามารถบอกได้เลยครับว่าในเมื่อ x เนี่ยมันอยู่คาบเดียวกับตัวนี้นะครับ ดังนั้น x ก็อยู่คาบ 4 ครับโอเคนะ เราก็วิเคราะห์คาบนะครับ จากเลขอะตอมที่เขาให้มาครับ เพราะว่าเลขอะตอมเนี่ยบอกถึงจำนวนอิเล็กตรอนนะโอเคครับ พอรู้แล้วอยู่คาบ 4 ก็ดูข้อมูลต่อไปครับ เขาบอกว่า x เนี่ยสามารถเกิดสารประกอบและไอออนได้หลายชนิดที่มีสีต่างกัน อันนี้ก็ชัดเจนนะครับ ในเมื่อไอออนเนี่ยครับเกิดได้หลายชนิดหมายถึงว่า สามารถมีเลขออกซิเดชันนะครับได้หลายค่าใช่ไหมแล้วสามารถเกิดสีที่แตกต่างกันได้ด้วยครับ อันนี้เป็นลักษณะเลยนะครับของโลหะทรานซิชันนะ เราก็สามารถบอกได้ครับว่าธาตุ X ถ้าสมมุติตรงนี้เนี่ยมันคือธาตุคาบ 4 ที่เป็นทรานซิชันครับโอเคนะครับ แล้วโจทย์เขาบอกครับว่าสารธาตุ X เนี่ยข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็คือ X ครับเลขออกซิเดชันสูงสุดของมันเนี่ยจะพบได้ในตัวนี้ครับ เราก็มาดูครับว่าตัวนี้เนี่ย X มีค่าเลขออกซิเดชันเท่ากับเท่าไหร่ครับ อยู่กับออกซิเจนนะครับ ออกซิเจนเนี่ยโดยทั่วไปครับ เลขออกซิเดชันจะเป็น-2เสมอนะ ออกซิเจนห้อย 4 อยู่ครับ แสดงว่าในส่วนของออกซิเจนเนี่ยเป็น-8นะครับ-8นะ-8รวมกันเท่าไหร่ครับ ถึงจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น-2ครับ ก็ต้องรวมกับบวก6นะครับโอเคไหม-8รวมกับบวก6ครับ ก็จะเท่ากับ-2ครับ อันนี้เราก็ดูแล้วครับว่า x เนี่ยมีเลขออกซิเดชันสูงสุดนะครับ เท่ากับบวก6โอเคครับ ทีนี้ถ้าจะระบุให้ชัดเจนเลยครับว่า x เนี่ยเป็นธาตุอะไรนะครับ ตรงนี้ถือว่าเราควรจะสามารถพอระบุได้นะครับ โจทย์ต้องการให้เราระบุได้เลยนะครับว่า x เป็นธาตุไหนนะ ดังนั้นจุดนี้ครับ เราจะไปต้องจำได้นะครับว่าธาตุทรานซิชันคาบที่4เนี่ยมีธาตุอะไรบ้างนะครับ อันนี้อยากให้เอาไปท่องนะครับ ไปท่องกันให้แม่นนะ เวลาท่องอย่างนี้ครับ หลักการนะครับเทคนิคการจำเนี่ยท่องว่าสาวครับ สาวไทย วิ่ง เข้า เมือง เหล็ก โค หนี คู สั่งครับโอเคไหมอันนี้เป็นเทคนิคการท่องที่พี่ให้นะ เวลาท่องอย่างนี้ก็ได้ครับ เป็นสาวไทยวิ่งเข้าเมืองเหล็กโคหนีคูสั่งครับ แล้วก็ไปจำมานะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยสื่อถึงธาตุอะไรได้บ้างนะโอเคนะครับ ตรงนี้ก็สามารถไล่เรียงได้นะครับว่าทรานซิชันคาบ4เนี่ยมันมีธาตุอะไรบ้าง ตรงนี้อยากให้จำได้นะครับจำแค่เฉพาะคาบ4ก็พอครับสำหรับทรานซิชันนะ ทีนี้ครับเขาก็ไปพูดถึงเรื่องของเลขออกซิเดชันอีกครับแสดงว่าข้อนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าจะระบุธาตุได้นะครับจำเป็นต้องจำได้ครับว่า transition เนี่ยครับคาบที่4เนี่ยแต่ละตัวมีเลขออกซิเดชันเท่าไหร่ได้บ้างครับอันนี้ก็อยากให้หาเวลานะครับไปท่องเผื่อไว้นะอย่างข้อนี้เนี่ยเขาถามเจาะจงเลยนะครับดังนั้นเราควรจะสามารถท่องได้ครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมีเลขออกซิเดชันยังไงบ้างครับเดี๋ยวพี่ให้เทคนิคการดูนะครับจะได้ไม่ต้องจำยุ่งยากมากครับหลักการครับเริ่มจากดูก่อนว่าตัวไหนครับที่มีเลขออกซิเดชันได้แค่ค่าเดียวครับไม่ใช่ transition ทุกตัวนะครับจะมีเลขออกซิเดชันได้หลายค่านะบางตัวเนี่ยก็มีเลขออกซิเดชันได้แค่ค่าเดียวครับตัวอย่างครับก็คือสังกะสีครับสังกะสีเนี่ยจำไว้เลยครับเป็นบวก2เสมอครับโอเคไหมสังกะสีบวก2เสมอนะแล้วก็อีกตัวนึงครับก็คือนิกเกิลครับนิกเกิลก็บวก2เสมอ โอเคนะครับ2ตัวนี้เท่ากันนะครับบวก2เสมอทั้งคู่นะอีกตัวนึงครับที่มีเลขออกซิเดชันได้ค่าเดียวเนี่ยคือตัวนี้ครับสแกนเดียมครับ ตัวนี้ครับจะเป็นบวก3เสมอนะโอเคนะครับก็ไปท่องไว้นะครับ3ตัวนะครับในคาบ4เนี่ยที่มีเลขออกซิเดชันได้แค่ค่าเดียวนะครับสังกะสีนิกเกิลเหมือนกันครับก็คือได้บวก2เสมอส่วนสแกนเดียมเนี่ยจะเป็นบวก3เสมอนะโอเคนะครับตอนนี้รู้แล้วครับว่าตัวไหนเนี่ยมีเลขออกซิเดชันได้ค่าเดียวบ้างมาดูตัวที่มีเลขออกซิเดชันนะครับได้แค่2ค่าครับเริ่มจากตัวนี้ก่อนครับ copper ครับ copper นะครับจะได้เป็นบวก1กับบวก2ครับโอเคไหมอันนี้นะครับ1 2เรียงเลยนะ copper ครับเลขออกซิเดชัน2ค่าคือบวก1กับบวก2แล้วก็อีก2ตัวครับที่มีได้2ค่านะครับก็คือโคบอลต์ครับโคบอลต์เนี่ยจะเป็นบวก2กับบวก3ครับอันนี้เริ่มต้นจาก2นะอันนี้บวก2บวก3นะครับซึ่งจะเท่ากับเหล็กครับเหล็กก็เป็นบวก2บวก3เหมือนกัน โอเคนะครับค่อยๆจำอย่างนี้นะครับจะได้ดูไม่เยอะแล้วก็จำได้ง่ายขึ้นนะลองไล่ดูนะครับตัวไหนที่ออกซิเดชันได้ค่าเดียวตัวไหนที่ออกซิเดชันได้2ค่านะครับ copper จะเป็น1 2ส่วนโคบอลต์กับเหล็กเนี่ยจะเป็น2 3ครับ โอเคไหมต่อมาครับเรามาดูตัวที่เป็นเลขเรียงบ้างครับตัวที่เป็นเลขเรียงนะ อันนี้ครับโครเมียมครับโครเมียมเนี่ยจะเป็นตั้งแต่บวก2ครับบวก2นะถึงครับถึง บวก6ครับ โอเคนะครับโครเมียมเป็นบวก2ถึงบวก6หมายความว่าไงครับหมายความว่ามีได้นะครับตั้งแต่บวก2บวก3บวก4บวก5แล้วก็บวก6เลยครับเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับโอเคนะพี่ก็เลยให้จำว่าบวก2ถึงบวก6ครับสำหรับโครเมียมนะอีกตัวนึงที่เป็นเลขเรียงครับก็คือเวเนเดียมครับเวเนเดียมเนี่ยครับจะเป็นตั้งแต่บวก2ถึงบวก5นะครับจะเห็นว่าช่วงเนี่ยน้อยกว่าโครเมียมนะอันนี้ได้แค่บวก2ถึง บวก5ครับเห็นไหมช่วงจะสั้นกว่าครับอันนี้ได้ถึงแค่บวก5นะครับโครเมียมเนี่ยได้ถึงบวก6นะ แล้วก็สุดท้ายครับตัวสุดท้ายที่เป็นเลขเรียงครับอันนี้ช่วงจะสั้นสุดครับก็คือไทเทเนียมครับไทเทเนียมเนี่ยจะเป็นบวก2ถึงแค่บวก4ครับ โอเคนะครับอันนี้จะเห็นว่าเราจำไม่ยากแล้วนะครับหลักๆนะครับไทเทเนียมเนี่ยเป็นบวก2ถึงบวก4ครับเวเดียมบวก2ถึงบวก5โครเมียมบวก2ถึงบวก6เราจะเห็นวิธีการจำที่ง่ายขึ้นอีกนะครับก็คือในเมื่อเวลาเรียงนะครับมันเรียงเป็นไทเทเนียมเวเนเดียมแล้วโครเมียมใช่ไหมครับไทวิ่งเข้านะครับที่พี่ให้ท่องเมื่อกี้นะจะเห็นครับว่าเลขออกซิเดชันสูงสุดเนี่ยมันก็เรียงด้วยครับอันนี้ครับเป็นสูงสุดบวก4ถัดมาบวก5ถัดมาก็บวก6นะครับโดยเริ่มต้นเนี่ยครับที่บวก2เหมือนกันโอเคนะครับอันนี้ถือว่าจำได้ง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะอันนี้บวก2ถึง4บวก2ถึง5แล้วก็บวก2ถึง6ครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับก็คือแมงกานีสแมงกานีสเนี่ยครับตรงนี้ก็เรียงเหมือนกันครับในเมื่อตรงนี้สูงสุดนะครับที่4 5 6ใช่ไหมแมงกานีสครับสูงสุดก็อยู่ที่บวก7ด้วยครับ เห็นไหมครับว่ามันเรียงกันเลยนะ4 5 6 7นะครับสำหรับเลขออกซิเดชันสูงสุดเพียงแต่ว่าแมงกานีสเนี่ยครับตัวเลขที่ได้เนี่ยมันไม่ได้เรียงซะทีเดียวครับเพราะว่าแมงกานีสนะครับออกซิเดชันที่เป็นไปได้จะมีบวก2บวก3ครับบวก4เสร็จแล้วโดดนะครับโดดไปที่บวก6ครับ จะเห็นว่าเลขออกซิเดชันของมันนะครับจะเป็น2ถึง7ครับแต่ว่าไม่ได้มี5ครับเขียนมาก็เลยกลายเป็น2 3 4 6แล้วก็7นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นหลักการจำนะครับแมงกานีสเนี่ยครับท่องว่าเป็น2ถึง7ก็ได้ครับเพียงแต่ว่ามันจะไม่มีบวก5นะครับโอเคนะเทคนิคการจำก็จำประมาณนี้นะครับ ก็ลองเอาหลักการตรงนี้นะครับไปฝึกท่องกันดูนะครับ เวลาเราได้หลักการแล้วเนี่ยครับจะเห็นว่าการท่องจำเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดนะครับโอเคนะ เราก็กลับมานะครับ มาดูกันครับตกลง x เป็นธาตุไหนครับในเมื่อเขาบอกว่าออกซิเดชันเนี่ยสูงสุดอยู่ที่บวก6สูงสุดบวก6มีตัวเดียวเลยครับก็คือโครเมียมใช่ไหมครับที่สูงสุดบวก6นะแมงกานีสมาสูงสุดบวก7ครับโอเคนะครับดังนั้นเราก็รู้แล้วครับว่า x เนี่ย x นะครับก็คือธาตุโครเมียมครับเห็นไหมถ้าท่องได้ก็สามารถระบุได้เลยนะครับว่า x เป็นธาตุไหนนะก็สามารถใช้ได้ง่ายขึ้นครับเขาบอกว่าข้อไหนถูกใช่ไหม กอไก่ครับบอกว่า x เนี่ยครับหรือว่าโครเมียมเนี่ยใช้เคลือบผิวโลหะเพื่อป้องกันสนิมอันนี้ถูกต้องครับเราจะเคยได้ยินนะครับเรื่องของการชุบโครเมียมนะครับอันนี้ก็สามารถป้องกันสนิมได้นะ ต่อมาครับบอกไข่เขาบอกว่าในธรรมชาติครับพบในแร่ที่มีเหล็กออกไซด์ผสมอยู่ครับอันนี้ใช่ไหมครับมันจะมีแร่ตัวหนึ่งครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นแร่ตัวหนึ่งนะครับที่เขาใช้ครับเพื่อถลุงเนี่ยเอาโครเมียมออกมานะแสดงว่าอันนี้ก็ถือว่าถูกต้องนะครับมีเหล็กออกไซด์ปนอยู่จริงนะโอเคนะครับเรื่องของแร่เนี่ยครับอาจจะไม่เอามาออกอีกก็ได้นะครับตรงนี้ใครไม่รู้เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับในหลักสูตรใหม่เนี่ยไม่ได้มีการเน้นนะครับในเรื่องของอุตสาหกรรมแร่เท่าไหร่แล้วนะ ต่อมาครับคอควายเขาบอกว่าเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เกิดสีน้ำเงินในเลือดปู อันนี้ไม่ใช่ของโครเมียมครับ จะเป็นของ copper นะครับโอเคไหมประเด็นตรงนี้นะครับ สีน้ำเงินในเลือดปูเนี่ยครับหรือว่าฮีโมไซยานินเนี่ยจะเกี่ยวข้องนะครับกับตัว copper ion ครับโอเคนะคอควายก็ไม่ใช่นะครับ ก็ตอบครับข้อ 4 นะครับกอไก่และขอไข่ถูกนะ โอเคนะครับ ข้อนี้ก็ให้หลักการนะครับในการท่องครับ transition คาบที่ 4 เอาไว้นะ ลองไปฝึกท่องกันดูนะครับ ในส่วนเลขออกซิเดชันเนี่ยครับ เดี๋ยวชี้แจงไว้นิดนะครับ บางคนเนี่ยไปดูตามแหล่งข้อมูลอื่น อาจจะเห็นว่าบางตัวนะครับ เลขออกซิเดชันอาจจะไม่ตรงตามนี้เป๊ะๆนะครับ อาจจะมีเลขโดดบ้าง หรือว่าเลขเนี่ยไม่ได้ไล่เรียงเป็นช่วงๆตามที่พี่แสดงนะครับ ที่พี่เอามาเนี่ยครับก็คือเป็นสูตรที่ข้อสอบม.ปลายหยิบมาถามได้บ่อยๆนะครับโอเคไหมเอาตามหลักที่ข้อสอบม.ปลายเนี่ยหยิบมาถามบ่อยๆ ไม่ได้ลงลึกมากนะ แล้วก็พยายามเรียบเรียงครับ ให้เราเนี่ยสามารถจำกันได้ง่าย ๆนะครับ แล้วเพียงพอสำหรับการสอบนะโอเคนะครับ พื้นฐานก็อยากให้ท่องได้ประมาณนี้ก่อนครับ แต่ว่าอาจจะไปเจอบางแหล่งข้อมูลหรือว่าตำราข้อมูลต่างๆครับที่ลึกกว่าระดับม.ปลายเนี่ยอาจจะแสดงตัวเลขที่แตกต่างกันได้บ้างนะครับ อันนี้ก็ขอชี้แจงไว้ก่อนนะ ก็จบไปแล้วนะครับ ใครอยากติดตามข้อต่อไปนะครับ มาติดตามที่แฟนเพจ MegaChem คลายทุกปมในเคมีม.ปลายนะครับ หรือว่าติดตามทาง YouTube Channel เคมีพี่พี MegaChem นะครับ ติดตามได้ 2 ช่องทางนะ ในส่วนของคอร์สเรียนครับ ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนนะครับ อยากเรียนคอร์สเรียนของพี่นะครับ ที่มีการสอนอย่างละเอียด แล้วก็ปูพื้นฐานให้อย่างแข็งแรงเลยนะครับ ก็สามารถมาลงเรียนได้นะครับ ตัวคอร์สเนี่ยแบ่งเป็นคอร์สเนื้อหาแล้วก็คอร์สตะลุยข้อสอบนะครับ เนื้อหาครับก็แบ่งเป็นม.4 ม.5 ม.6 นะครับ การเรียบเรียงเนี่ยก็เรียบเรียงนะครับ ตามหลักสูตรล่าสุดของสสวท แล้วนะ ซึ่งคอร์สตรงนี้นะครับ พี่เรียบเรียงเนี่ยนอกจากตามหลักสูตรปัจจุบันเพื่อให้น้องสามารถเรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้วนะ พี่ยังมีการเรียบเรียงนะครับ เนื้อหาเนี่ยโดยเน้นนะครับ ตามข้อสอบที่มีการออกสอบนะครับ ในสนามสอบ 9 วิชาสามัญและ PAT2 นะครับ น้องสามารถใช้ในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยได้ด้วยนะครับสำหรับคอร์สตรงนี้นะโอเคนะครับ ซึ่งภายในครับก็มีเอกสารครับที่มีภาพประกอบสีสันสวยงาม รวมไปถึงใน part คำนวณต่างๆนะครับ เวลาพี่สอนเนี่ยประเด็นหรือว่าสูตรต่างๆเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการเอาโจทย์นะครับ มาแทรกให้น้องทำทันทีเลยนะ เพื่อให้น้องสามารถเรียบเรียงได้นะครับ ว่าความรู้ตรงนี้จะใช้ในการวิเคราะห์โจทย์แก้โจทย์ได้ยังไงนะครับโอเคนะครับ ตัวคอร์สเรียนตรงนี้เรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับ เรียนในกลุ่ม Facebook ครับ ดังนั้นถ้าน้องมีอุปกรณ์ที่สามารถดูวิดีโอใน Facebook ได้ก็สามารถเรียนคอร์สตรงนี้ได้สบายๆนะครับโอเคไหมซึ่งคอร์สตรงนี้ครับมีระยะเวลาในการเรียน 3 ปีครับ ภายใน 3 ปีเนี่ยจะเข้าดูกี่ชั่วโมงก็ได้ครับ ไม่มีการนับ ไม่มีการจำกัดชั่วโมงเรียนนะครับ เรียนได้เต็มที่เลยครับใน 3 ปีนะ แล้วก็ที่สำคัญครับใน 3 ปีนี้เนี่ยพี่จะคอยอัปเดตนะครับข้อสอบปีใหม่เข้าไปให้ในกลุ่มเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นน้องไม่ต้องกังวลครับว่าเข้าเรียนไปก่อนแล้วเนี่ยจะตกหล่นข้อสอบใหม่ๆหรือเปล่านะครับ พี่จะอัปเดตไปให้ใหม่เรื่อยๆทุกปีนะโอเคนะครับ ใครสนใจครับก็สามารถมาติดต่อทางแฟนเพจนะครับ หรือว่า แอดมานะครับที่ Line ID megachem12 นะครับสามารถมาสมัครเรียนนะครับได้ 2 ช่องทางนี้นะ หรือว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวคอร์สนะครับก็มาสอบถามนะครับได้ทาง 2 ช่องทางนี้เช่นกันนะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ